ขึ้นไปมาแล้ว ก็เลยถูกหน่อยต้องบอกว่าถูกหน่อยเอ่อท่านถ้าเกิดท่านไม่ช่วยผมซื้อไป ผมก็แบกกลับฮะ สงสารลูกกำพร้าอย่างผมเถอะ อย่าให้ผมต้องแบกกลับเลยครับนะครับ ก็เป็นว่าได้ของไปเลยนะครับเดี๋ยวบ่ายนี้เราจะเราจะเปิดตรงนี้ให้กับทุกท่านนะครับพี่บอกทีละขวดเดียวนะพี่นันเดี๋ยวสั่งซื้อได้ห้าขวดเลยนะครับ มีรหัสกันแล้วก็สั่งซื้อได้เลย ลิงก์ที่ทุกคนได้แล้ว ลิงก์ที่คนได้แล้วอย่าส่งต่อนะครับ รอให้เราเข้าไปใส่กระบวนมันจะได้มาบล็อก บล็อกไอ้ผังที่เราจะสร้างให้นะอย่าพึ่งนะฮะอย่าส่งลิงก์ไปสมัครต่อนะครับ แค่ซื้อได้อย่างเดียวนะฮะแต่อย่าส่งลิงก์ที่ท่านมีแล้วเนี่ยเป็นเป็นสมัครต่ออย่านะฮะเดี๋ยวมันจะทำให้ผังที่เราสร้างให้กับท่านเนี่ยมีปัญหาได้บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสอนให้ด้วยวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องแผนเรามีแบบนี้ข้อที่สี่เลยดีกว่าครับ ร้อนอะไรต่างๆเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วเป็น สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจากทุกคนที่อยู่ในกลุ่มท่านมีการซื้อหนึ่งชิ้นห้าสิบคะแนนโทษทีซื้อห้าสิบคะแนนท่านก็ได้เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์คนที่เป็นบรอนซ์ท่านที่เป็น silver ก็ได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์จากข้างล่างทั้งหมดนะครับแต่ถ้ามีบรอนซ์มีอะไรก็แตกต่างก็ลบกันไปนะฮะลบกันไป สุดท้ายตรง diamond ครับอันนี้ที่ผมอยากจะคุยให้ฟัง diamond ก็คือทุกท่าน ที่สั่งซื้อเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งใบเสร็จ อ่าหรืองั้นเราเอาเป็นเรื่องคะแนนแล้วกัน หนึ่งพันห้าสิบคะแนน นะครับหนึ่งพันห้าสิบคะแนนซึ่งกองทุนให้กับท่านแล้วยังครับให้แล้วทุกท่านก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น diamond หมดแล้วแหละ diamond จะได้รับส่วนส่วนแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมด เท่าที่เราจะเปิดต่อไปไม่ว่าจะเปิดที่ประเทศวันนี้ประเทศไทยก็ไทยอาทิตย์หน้าที่ผมบอกเมื่อกี้ก่อนสิ้นเดือนนั้นจะเปิดอเมริกาต่อเลยก็จะมียอดจากอเมริกาเข้ามาด้วยนะครับท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ สามเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้คนเดียวนะแบ่งทั้งหมดได้ไม่เยอะตรงนี้ได้ไม่เยอะครับ ตรงนี้ไม่เยอะแต่ข้อสำคัญคืออย่างนี้ครับท่านที่เป็นการจากการซื้อระบบจะจับเลยนะครับให้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวัน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านจะสามารถดำรงสมบัติได้อยู่แค่สามร้อยหกสิบห้าวันปีหน้าถัดไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันเอาไหมเอาระบบจะกลับมาจับดูว่าไอ้สามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการซื้อไหม ถ้ามีการซื้อมันจะนับไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวัน แต่ท่านใดที่ทำระบบสี่ท่านที่บอกแล้วว่า พี่แต้วเตรียมไว้ให้แล้วนะครับคือคุยกับผมเรื่องแผนนี่แหละ ให้สปอนเซอร์กี่คนครับ
เข้ามาเข้ามานั่งข้างใน
สี่คนถ้าสี่คนนี้เขาเป็น
เข้ามานั่งข้างใน
โก
เข้ามาเลย
นะครับเป็นโกก็คือทองเนี่ยเป็นโกเนี่ยสี่คนนี้อยู่ใต้ท่านเป็นโกท่านจะขึ้น diamond โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน แล้วขึ้นแบบนี้ มีลงไหมครับ ไม่ลงนะครับถ้าซื้อได้แค่สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับแต่ถ้าเกิดใช้การทำงานได้ตลอดชีวิตครับ นั่นจริงๆแล้วพี่แต้วพี่นงรักเตรียมไว้พวกท่านแล้วก็คือเป็น diamond ตลอดชีวิตนะครับ ก็คือสามร้อยหกสิบห้าวันไหมครับไม่ใช่เป็นกันตลอดไปเพราะมีสี่คนไงครับ แล้วสี่คนเขาก็มีสี่คนของเขามันจะไม่เป็น diamond ได้ไงสำหรับพวกท่านที่เป็นชุดแรก ยังไงก็เป็น diamond หมดนะครับแล้วก็เป็นตลอดไปด้วยนั้นระบบมันจะเข้าไปจับเลยนะครับถ้าเกิดใครมีสี่โกที่เป็นคนแนะนำตรงจะขึ้นเป็น ตัว diamond ได้เลยนี่คือตัวที่ใหม่ก็คือปัจจุบันนี้แค่ต้องซื้อถูกไหมครับแต่ของใหม่ก็คือทำงานเราก็ให้ เราอยากให้ทุกท่านเวลาไปคุยกับใครจะได้รู้สึกดีว่าถ้าคุณไม่คุณไม่มีความสามารถในเรื่องการต้องซื้อใช่ไหมพี่ เขาก็สามารถใช้วิธีทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เข้าใจตรงกันครับที่เป็นตัวใหม่ก็คือเรื่องของตำแหน่งและที่ใหม่ขึ้นอีกอย่างก็คือระบบเก่าเราจะต้องโดนระบบบังคับให้ลงโดยอัตโนมัติใช่ไหมฮะ ไม่ชอบเรามีเพิ่มให้ ท่านเลือกเองก็ได้ครับ ทุกคนที่เป็นคนใหม่จะวิ่งเข้าไปในแทงเดี๋ยวเราสอนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพออาทิตย์หน้าผมจะเริ่มสอนเรื่องนี้ทางออนไลน์มีบันทึกเสียงมีอะไรให้หมดเห็นแผนหมดเนี่ย ท่านจะเลือกเองครับว่าจะไปไว้ตรงไหนก็ได้ สมมติพี่อยากเอาไว้ใต้ผมผมเป็นน้องที่พี่รักเหลือเกินพี่อยากเอาพี่ก็มาใส่เลยว่าอยู่ใต้ผม นะมันจะลงให้หมดแต่พี่ต้องจำพี่ต้องรู้แล้วว่ารหัสที่พี่จะไปวางใต้คือใคร อันนั้นก็ไปวางได้เลยครับวางได้เต็มที่ครับอยากจะทำงานกับใครอยากจะดูแลเขาเพราะเขาก็เป็นคนทำงานจริงๆไม่อยากให้ที่แบบไปให้คนที่ไม่ทำงานเลยมันต้องทำงานอ่ะคือในธุรกิจเรื่องจริงมันต้องทำงานไหมครับ ต้องทำงานครับอยู่เฉยๆแล้วได้มาเนี่ยผมว่าก็มีแค่กองทุนนี่แหละ แต่ก็ต้องทำงานถูกไหมต้องเรียนรู้นะเรียนรู้จุดพสอนคืออะไรสภากาแฟต้องเข้า โอ บี บี ต้องเข้าและตอบคำถามให้ได้เดี๋ยวเราจะมีแบบฟอร์มให้นะครับสำหรับคนใหม่นะทุกท่านนี่ไม่เกี่ยวผมหมายถึงว่าอนาคตท่านส่งลิงก์ได้เลยนะครับไม่ต้องรอส่งลิงก์ไปเขาจะเลือกเอาเองว่าเขาจะเข้ากองทุนหรือไม่เข้ากองทุนถ้าไม่เข้ากองทุนเขาก็ซื้อเองจ่ายเองได้เลยนะครับ นั้นก็เรื่องแผนเราน่าจะจบแค่นี้เดี๋ยวค่อยถามนะฮะใครใครสงสัยเดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนนะครับ เออถามเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวจะลืมมีคำถามไหมครับเรื่องระบบเรื่องแผนมีไหมครับ มีไหมฮะไม่มีผมว่าเริ่มง่วงแล้วเราจะผ่านเรื่องการลงตารางไปนิดนึง เพราะเดี๋ยวจะหลับผ่านไปเรื่องการเตรียมตัวไป ต่างประเทศด้วยกันเลยดีกว่า นะครับ เนื่องจากมีการเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะสอนเรื่องการทำเพจด้วยนะครับใครสนใจเดี๋ยวฟังฟังตอนท้ายเรื่องการทำเพจซึ่งคุณต้องก็ทำเพจใหม่มาให้ มันจะตรวจสอบให้ก่อนเลยว่าที่ท่านลงมาผิดหรือเปล่า ถ้าผิดมันจะขึ้นตัวสีแดง แล้วแก้ไขให้เสร็จแล้วค่อยส่งให้ต้องเอาต้องให้ได้ทำเร็วขึ้นไม่งั้นก็ต้องไปแก้เองแล้วส่งมันมาเยอะมากแก้ไม่ทันนะครับมันจะยิ่งช้าเนี่ยเดี๋ยวช่วยกัน คราวนี้ครับเราจะเริ่มต้องเราจะเริ่มพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปเหยียบแดนอเมริกา ทราบเรื่องนี้ไหมครับ ใครบ้างครับที่ลงชื่อว่าจะไปไหนขอดูมือหน่อยครับ ใครบ้างครับลงชื่อจะไปอเมริกา ในห้องนี้มีอยู่ประมาณแค่สามสิบท่านใช่ไหมครับยี่สิบท่านโอเคไม่เป็นไรครับแค่ขอบคุณมากเลยครับที่มีส่วนร่วมกับผมคือจะบอกว่าการไปอเมริกาจะว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรครับวีซ่า แต่เราเคยพาคนที่ไปพร้อมกับเราสมาชิกเนี่ย เป็นร้อยห้าหกร้อยคนเราพาไปหมดแล้วทำวีซ่าผ่านข้อเดียวที่ผมกลัววีซ่าไม่ผ่านคือถ้าติดแบล็คลิสต์ในเมืองไทยหรือเป็นพวกอินเตอร์อย่างนี้เราพาไปไม่ได้ นะครับไปอเมริกาต้องมั่นใจอย่างเดียวว่าท่านไปแล้วมีเงินใช้จ่ายครบตลอดทริป อันนี้ไม่ต้องห่วงอีกเพราะเรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วที่จริงมันเป็นสำนักงานใหญ่ที่อยู่ไทยนี่แหละครับแต่เราสร้างดูใหญ่หน่อยอยู่ที่อเมริกาจะได้แบบเวลาคุยแล้วดูดีจริงๆอเมริกาเป็นสาขาย่อยของเรานะครับ จริงๆครับเพราะคุณเคยเป็น partner ผมนะฮะถือหุ้นใหญ่คือผมครับดังนั้นเราใหญ่สุดครับเราอยากจะทำอะไรทำได้หมดแต่ก็อยากให้เห็นครับใครยังมีพาสปอร์ตที่ยกมือเมื่อกี้นี้รีบไปทำพาสปอร์ตได้แล้วนะครับ อาทิตย์หน้าลงยอดท่านได้รายได้เป็นล้านกันไปเที่ยวอเมริกาสบายใจไหมครับสบายครับไป outlet ไปอะไรได้หมดครับอเมริกาสิ่งที่ผมชอบที่สุดไม่ใช่ความเจริญของเขานะครับผมชอบที่สุดคือไป outlet ครับ ไปซื้อของที่เป็นแบรนด์เนมบ้านเราอะครับ แว่น Ray-Ban บ้านเราตัวอะไรครับหมื่นกว่าบาทใช่ไหมเรียกเป็นตัวตัวไปซื้อรุ่นพันกว่าบาทเองนะครับ เรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นไปดูได้เลย outlet เอ่อมามีตำหนินิดหน่อยแต่ผมไม่รู้แต่ผมใส่แล้วผมก็มันก็หล่อเหมือนเดิมนะ ในเรื่องนี้ไปซื้อกระเป๋าอะไรนะ
ลาละ
โค้ชรู้จักกระเป๋าโค้ชไหมครับ
รู้จัก
แต่ถ้าพี่เป็นพวกหลุยส์วิตตองเนี่ย ใน outlet ไม่มีนะฮะ ใน outlet ไม่มีหลุยส์วิตตองแต่สั่งออนไลน์ได้ไปเดินที่ช็อปเขาได้ยังไงก็ถูกกว่าเมืองไทยอยู่ดีแหละนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องเสียภาษีเข้าพอจะบอกก่อนนะตอนขาเข้าอ่ะ ถ้าเกินสองหมื่นนี่โดนภาษีเข้าเหมือนกันนะครับ อันนั้นเรียกว่าโดนภาษีครับยังไงก็ถูกกว่าที่ซื้อเมืองไทยอยู่ดีแหละแล้วก็ไปโค้ชโค้ชไปในเมืองไทยก็หมื่นกว่าบาทเหมือนกันซื้อนู่นก็ประมาณสองพันบาท นะครับงั้นตอนกลับก็อย่า อย่าแบกมาเกินไปแล้วกันถ้าแบกมาก็ต้องเสียภาษีแล้วอย่าหลบนะครับเสียภาษีถูกต้องครับ เสียภาษีถูกต้องดีที่สุดจะได้แบบสบายใจ เรามีเรามีตังค์เสียภาษีไหมครับ มีสิมีรายได้แล้วไม่มีตังค์เสียภาษีได้ยังไงเสียกันไปเลยนะครับเพราะนั้นก็ไปเที่ยวกันเตรียมพาสปอร์ตนะครับท่านที่ยกมือเมื่อกี้นี้ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตรีบไปทำนะครับพาสปอร์ตใช้เวลาเท่าไหร่ครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ถ้าแบบด่วนเสียเพิ่มสามพันที่ผมจำไม่ผิดสามพันหรือพันหนึ่งไม่รู้ต้องเสียเพิ่ม สามพันใช่ไหมฮะนานแล้วผมไม่ได้ทำพาสปอร์ตมาสิบปี นะไม่รู้ของผมหมดอายุหรือยังเนี่ยอ๋อแต่ผมมีวีซ่า วีซ่าที่อยู่ได้ยาวนะที่พาสปอร์ตถ้าหมดอายุต้องไปต่อใหม่ เราจะพาไปไหนครับเราจะพาไปที่ยูทาห์ ยูทาห์คือที่สำนักงานย่อยของเราตั้งอยู่ที่นั่นนะเท่นะ เท่นะสำนักงานใหญ่อยู่เมืองไทยสำนักงานย่อยอยู่อเมริกาครับ ก็ก็หัวเรือใหญ่อยู่ที่นี่ครับนะดังนั้นก็ไปที่ยูทาห์ครับ เราจะพาไปที่ท่องเที่ยวในยูทาห์แต่ที่ยูทาห์เขาสวยมากคือเรื่องโบสถ์ถึงแม้ว่าจะสวยสู้พระแก้วทางวัดพระแก้วเราไม่ได้เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมไม่เหมือนกันแต่เขาก็มีความขลังบางเรื่องของเขานะครับผมเคยไปแล้วโบสถ์ต่างๆของเขาต่อไปเลยครับต้องก็จะไปที่แกรนด์แคนยอนอันนี้ถ้าใครใครไม่รู้จักแกรนด์แคนยอนก็ไปแพะเมืองผีที่แพร่ก็ได้ แต่มันเล็กกระจิ๋งเดียวเทียบกับเขา แพะเมืองผีจะเป็นส่วนเล็กๆของเขาเองที่เรารู้ว่าใหญ่แล้วอ่ะที่นู่นใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหนครับรัฐต่อรัฐมันใช้เวลาบินหนึ่งทีสามชั่วโมงอ่ะบ้านเราบินจากเหนือไปใต้ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมครับของเขาใช้เวลาสามชั่วโมงครับบินผ่านรัฐกันหนึ่งเนี่ยงั้นมันใหญ่มากที่นู่นก็ไปแกรนด์แคนยอนจะไปให้ ก่อนขอกลับไปที่แกรนด์แคนยอนนิดนึงแกรนด์แคนยอนเนี่ยจะมีกิจกรรมบางเรื่องให้ท่านได้สนุกสนานด้วยนะครับคือนั่งเครื่องบินเล็ก ก่อนขึ้นเครื่องต้องเซ็นไว้ด้วยว่าตายไม่เอา ผมไม่เซ็นมาแล้วครับไม่เซ็นเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องนะครับโชคดีก็คือ ก่อนหน้าเราจะไม่เคยมีใครตายเลย อันนี้โชคดี เราก็คงไม่ใช่ชุดที่จะเป็นครั้งแรกหรอกครับก็ไปที่แกรนด์แคนยอนไปนั่งเครื่องเล่นกันนะครับเพื่อที่ไม่ใช่เข้าง่ายๆต้องต้องจองต้องอะไรเยอะมากเพื่อไปบินหวาดเสียวครับอยู่ในอยู่ในเทือกเขาเนี่ยแล้วหวาดเสียวจริงๆครับมันยิ่งกว่าที่นี่ยิ่งกว่าพวกนั้นเรายังจับได้ใช่ไหมฮะไอ้นี่มันมันจะพาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไปลองสักครั้งครับสนุกสนานครับอันนี้แล้วก็ไปสำนักงานย่อยของเราครับที่ยูทาห์อันนี้อันนี้เป็นตึกตึก ตึกที่ออฟฟิศที่นู่นนะครับก็เป็นบอกว่าเดี๋ยวไปดูได้แล้วกันนะครับไปเห็นของจริงแล้วกันผมผมพูดอย่าเชื่อนะครับพระพุทธเจ้าหรือผู้นำทุกคนเนี่ยก็จะสอนว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอกต้องเชื่อในประสบการณ์ส่วนตัวที่ยกมือเมื่อกี้ยังไม่พอแล้วก็ต้องให้ไปให้ได้เยอะกว่านี้ ถ้าท่านถามว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้แล้วคิดว่าไปได้ง่ายการจะไปเนี่ยต้องมีเงินแบบที่บอกแล้วเออที่กลับมาเรื่องสินค้า เวลาไปเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัทอื่นที่ผมเคยทำมามันจะบวกค่าสินค้าเรื่องการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นใส่ไว้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่ได้ดำรงสวัสดิ์ไปเที่ยว จะรู้สึกเหมือนก็คุ้มอ่ะอุตส่าห์จ่ายค่าสินค้าไปแล้วแต่คนที่ไม่ได้ไป จ่ายราคาสินค้าเท่ากันไหมครับ เท่ากันในใน HYPE ไม่ใช่นะครับใน HYPE เราไม่บวกเรื่องพวกนี้เลย มีเงินอยากไปเที่ยวก็ไปเองได้ครับมีเจมเยอะๆเจมจำได้ว่ามีเจมเยอะๆก็มาแลกกับผมได้เพื่อไปท่องเที่ยวด้วยกันได้นะครับและทุกท่านที่ไม่ได้ยกมือและคิดว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ไปลองนึกภาพเล่นๆผมทำงานตรงนี้มาสามสิบกว่าปี สิ่งที่เป็น HYPE เนี่ยพอจะสู้คนอื่นเขาได้ในสามสิบในแปดบริษัทที่ผมเคยทำงานมามีความอินเตอร์ไหมครับมีสินค้าโชว์แล้วว่าดีจริงไหมครับ แผนจ่ายทุกวันไหม ทานทุกวันเบิกได้ทุกวันนะครับแล้วจ่ายเยอะด้วยเพราะว่า พี วี กับคะแนนบาทเนี่ยใกล้เคียงกัน ที่สำคัญไม่มีข้อจำกัดด้วยนะครับอ่า binary นั้นขออนุญาตเดี๋ยวผมพาเที่ยวต่อขอผมอยู่ตรงแผนอีกครั้งหนึ่งแผนของเราที่แตกต่างคือถ้าเป็นแผนอื่นถ้าเป็น binary ก็จะมีการจำกัดความสามารถหรือรายได้ท่านอยู่สองเรื่อง อันนี้บอกแล้วว่าผมบอกแล้วคุยเรื่องแผนน่าเบื่อครับผมพยายามจะคุยให้มันไม่น่าเบื่อแต่ก็คงทำยากเรื่องตัวเลขเพราะว่าถ้าเขียนจริงๆอาจจะ พอจินตนาการมันจะง่วงได้ ถ้าแผนของ binary ทั่วไปเนี่ยจะมีการกำหนดจ่ายสูงสุดอยู่สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งจำกัดการจับคู่เคยได้ยินไหมครับว่าเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งซื้อชุดใหญ่ได้แค่เดือนละแค่ร้อยคู่ เคยได้ยินใช่ไหมครับหรือเดือนละพันคู่ก็ได้ครับ แสดงว่าถ้าเกิดบริษัทนั้นเติบโตจริงๆท่านคิดว่ามันเติบโตจริงแล้วท่านไปทำงานด้วย ผ่านไปห้าปีมันจะเกินพันคู่เยอะด้วยถูกไหมครับแต่บริษัทจ่ายแค่เท่าไหร่ครับ
พันคู่
พันคู่ถ้าเกิดท่านมีสองพันคู่ในเดือนใดเดือนหนึ่งบริษัทต้องจ่ายท่านไหมครับ
ไม่จ่าย
จ่ายแค่
พันคู่
พันคู่นะฮะไม่มีเกินกว่านี้ มีอีกแบบหนึ่งในการล็อกให้ไม่ overpay ใน binary มีอีกแบบหนึ่งก็คือการล็อกที่ขาอ่อนครับ weak leg จ่ายสูงสุดไม่เกิน ล้าน พี วี แสน พี วี แล้วแต่บริษัทเขาจะทำตัวเลขออกมา แต่ถ้าเราคิดว่าบริษัทนี้ต้องเติบโตแน่ๆมันจะมีข้อจำกัดไหมครับมันไม่ควรถูกไหมฮะมันต้องโตเท่าไหร่ก็ต้องคิดให้เราสิสมมติเราว่ากำหนดว่าได้แค่เดือนละแค่หนึ่งแสน พี วี ต่อขาอ่อน ขาแข็งไม่ตัดทิ้งนะฮะเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ขาอ่อนจะคิดได้แค่เดือนละแสนแล้วถ้าเกิดบริษัทนี้มันโตจริงๆบริษัทนั้นๆโตจริงๆแล้วมันกลายเป็นเดือนละหนึ่งล้าน พี วี หายไปเท่าไหร่ครับ เก้าแสนครับที่บริษัทไม่คำนวณให้เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทพวกนี้บอกว่าจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสามปีบริษัทจ่ายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ ผ่านไปห้าปีจ่ายลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะว่าไม่ได้จ่ายไงครับขณะที่เราเติบโตแต่ไม่ได้จ่ายจนปัจจุบันนี้มีบริษัทที่บอกว่าสูงสุดตอนนี้เท่าที่ผมฟังข่าวมาที่ปกติผมทำให้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาไปฟังที่อื่นแต่ก็มีคนส่งข่าวตลอดมีสูงสุดตอนนี้จ่ายประมาณเดือนละสามสิบห้าล้านบาทครับเยอะไหมฮะสามสิบห้าล้านเยอะนะโอ้โหเยอะมากเลย บอกอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดบริษัทที่มันเติบโตท่านอยากจะมอบมรดกให้ลูกแค่เดือนละสามสิบห้าเหรอ ท่านต้องอยากมอบที่ไม่จำกัดใช่ไหมครับ ฉันไม่รู้แหละฉันมีความสามารถสามสิบล้านก็ว่ากันไปสามร้อยล้านฉันก็ควรได้ไหมครับ ใน HYPE ไม่มีข้อจำกัดนะครับท่านจะทำได้เดือนหนึ่งสามสิบห้า สามร้อยล้าน สามพันล้านอยู่ที่ท่านนะครับระบบเราเปิดให้ท่านสามารถจะมีรายได้สูงขนาดนี้เพราะนั้นเป็นบริษัทแรกที่เป็น binary ไม่จำกัดรายได้ครับ จะทำทั้งที ก ก็ต้องให้มันแบบแตกต่างและให้ดีที่สุดนะอาจจะมีเดี๋ยวมีบริษัทใหม่บอกเหมือนให้ก็ได้แล้วแต่เขา แต่ก็ต้องเลียนแบบเราแต่ตอนนี้ยังไม่มีไงฮะส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมรู้นะครับถ้าเกิดท่านใดรู้มากกว่าผมยกมือบอกได้นะครับผมจะได้ตาสว่างขึ้นเท่าที่ผมเรียนรู้เรื่องแผน binary มาจะจำกัดอยู่สองเรื่องนี้ แล้วมีข้อจำกัดต่อเดือนว่าได้เท่านี้แหละหรือขาอ่อนได้เท่านี้แหละในไฮท่านอยากทำเท่าไหร่ทำไปเลยครับต่อให้แสนลึกไปแสนชั้น มีคนซื้อเข้ามาใหม่คนหนึ่งท่านก็ได้ไหมฮะได้ต่อให้ล้านชั้นผมไม่รู้อีกกี่ปีผมไม่รู้อยู่ที่ท่านนี่แหละท่านก็ได้เต็มที่นะครับที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่จำกัดถึงบอกว่าทุกท่านสามารถสร้างรายได้เท่าไหร่ก็ได้ในแผนไฮ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราไปสำนักงานย่อยที่อยู่ท่ากันต่อเนาะกลับมาเรื่องนี้หน่อยที่ไปที่อยู่ท่าต่อเลยครับต้องหลังจากอยู่ท่าเลยพาไปที่โรงงานที่ดัลลัสดัลลัสอยู่ที่รัฐเท็กซัสนะครับใช้เวลาบินประมาณสองชั่วโมงนะ จากที่เมื่อกี้เราไปสำนักงานใหญ่ต้องบินไปอีกสองชั่วโมง คงไม่มีใครอยากนั่งรถ นั่งรถสองชั่วโมงคงนั่งรถประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้งนะครับงั้นก็ ไปที่ partner ของเราที่เป็นบริษัทตัวโรงงานครับ Progressive Laboratory ตัวนี้นะไปเจอของจริงผมสัญญาครับตอนท่านกลับมาเราจะมีของของสินค้าจากที่นี่ติดตัวมาด้วยที่นี่จะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ดี เอ็น เอ ลึกไปในเซลล์เราเลยนะครับแล้วจะได้ใช้สินค้าระดับ high class อย่างนี้เป็น world class ทั้งหมดก็หลังจากโรงงานแล้วเราจะพาไปเที่ยวต่อที่ลาสเวกัสครับ อันนี้ จริงๆก็จะบินอีกประมาณไม่ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็จะไปที่ลาสเวกัสสังเกตนะนี่กลางคืนนะครับเนี่ยนี่กลางคืนนะแต่ไฟจะสว่างทั้งเมืองก็อยู่กลางทะเลทรายในสหรัฐอเมริกา อยู่ที่ลาสเวกัสแต่เป็นเมืองที่ไม่มีความมืดนะครับ พระอาทิตย์ตกไฟสว่างและทุกโรงแรมที่ท่านเห็นเนี่ยจะมีการโชว์ครับมีโชว์แบบเรือสำเภาลำลำเท่าบ้าน หน้าโรงแรมครับดูฟรีด้วย แค่เดินดูโรงที่เขาโชว์ฟรีๆทุกโรงแรมเนี่ย ก็ถึงถึงประมาณตีสาม